สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง สวัสดีซูซูสองนะคะ วันนี้เราก็จะมาปั้นโมเดลกันนะ เป็นโมเดลแบบนี้เลย เนี่ย อันนี้จะเป็นโมเดลนกที่เราได้ทำไปเมื่อตอนเย็นเมื่อวานเนาะ นี่ข้างหลังก็จะมีเป็นแบบมีหาง น่ารัก เนี่ยแล้วก็จะเป็นปีกนะคะทุกคน อาจจะมีลวดลายแบบอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นเท้านะ อันนี้จะเป็นแบบสีออกสีสันเรนโบว์เนาะ เพราะข้างตรงนี้ก็จะเป็นแบบงอนงอน <laughs> น่าแหละน่ากลัว น่ารักดี แต่แค่ เราไล่เราได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ท็อปพี่โทสไง นี่เป็นหัวเหลี่ยมๆ <laughs> วิเขาทำแบบนี้เราก็ทำตามเนาะ โอเค เดี๋ยวส่วนที่เราจะต้องใช้นะคะทุกคนก็จะเป็นดินอะไรก็ได้ แต่ว่าเราจะใช้เป็นดินน้ำมันนะ หรือว่าจะใช้เป็น หรือว่าทุกคนจะใช้เป็นแบบว่าดินที่มันแบบอบได้ แบบเป็นโมเดลวางแบบแข็งๆนะทุบออกไม่ได้เนาะ อันนี้อาจจะทุบได้นะ ไม่เป็นไรหรอก เราไม่มีเนาะ เราก็ใช้อันนี้ก็ได้แล้วค่อยไปอบ อุ้ย อบไม่เป็น ไม่ต้องอบหรอก แบบนี้เป็นโมเดลแล้วมันก็แข็งเหมือนกัน นี่คือถุงดินน้ำมันของเรา แป๊บหนึ่ง ใครมาก็ไม่รู้ทุกคนหน้าไม่คุ้นเลย โอเค นี่คือถุงดินน้ำมันของเรา วันนี้เราจะมาปั้นเค้กกันนะทุกคน เป็นโมเดลเค้กเนาะ อืม เค้กของเราจะเป็น two-tone ตัวช็อกโกแลตเนาะนี่ นวดก่อน นวด นวด ทำไมหน้าจอมันเลอะๆจัง เพิ่ง เพิ่งเช็ดมานะคะทุกคน อืม มันก็อาจจะแข็งนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้คือ <laughs> มันทิ้งไว้นานกว่าหนึ่งปีอะทุกคน เชื่อดิ คือเราปสามใช่ไหม เราคุณครูให้เอาดินน้ำมันมาเล่น ไม่ใช่เอามาเล่นหรอก เอามาทำศิลปะส่งครู ใช่ ทำศิลปะส่งครูที่โรงเรียน แล้วพอเราขึ้นปสี่แล้วถึงเอามาเล่นอะ เชื่อดิ โห โคตรแข็งเลย แต่อันนี้เอาแล้วปั้นได้เกือบแบบชั่วโมงหนึ่งเลยนะ อันเนี้ยแค่ตัวแค่เนี้ย ถ้าปั้นมือ โอ้โห มันก็น่ารัก <laughs> น้องก็จะมีตาแบบมุ้งมิ้งเนาะ ขอโทษด้วยนะทุกคนที่ไม่ได้ถ่าย ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไร ถ้ามีเสียงพัดลมก็ขออภัยนะ เราพยายามเอาพัดลมออกมาห่างแล้ว ไง เดี๋ยวขอไปนวดก่อนละกันเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้ก็นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็นิ่ม แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่เนาะ เพราะไม่ได้นวดให้นิ่มอะไรขนาดนั้น โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะหาซอสมาตกแต่งหน่อย เอาซอสอะไรดี อุ้ยอันนี้สีทูโทน สวย อุ้ยแข็งมาก โอ้โห ไม่อยากนวดเลย เริ่มขี้เกียจแล้ว มันแข็งมากอะ คือไม่อยากนวดเลย อ่าสีฟ้าก็ได้ อุ้ยแหน่ง แข็งมาก แข็งทุกอันเลยเหรอ ไม่เอา เออ แล้วก็ทุกคน อี พี หน้านะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปั้นไอศครีมกัน เรามีที่ทำไอศครีมอยู่นะคะทุกคน ก็คือเป็นแป้นพิมพ์ไอศครีมนะ ที่เราได้มีตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวขอไปทำแบบตัวฐานก่อนแป๊บเนาะ ไป โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เริ่มมาปั้นตัวฐานมันนะ ปั้นเป็นวงกลมแล้วก็ แล้วก็มีตัวช่วยด้วยนะ เรามาดูข้างล่างก่อน เรามีตัวช่วยก็คือไม้บรรทัดนะคะทุกคน อันนี้มันหลุดมาจากไหนเนี่ย เป็นประตู <laughs> มันเป็นประตูศิลปะของเราที่เราได้ทำกับเพื่อน เออ ตอนที่ไปทำงานกับ เออ ที่โรงเรียนเนาะ เออ โอเค โอเค ดีนะมันไม่หลุด หมายถึงมันติดไปกับโต๊ะ ไม่ติดไปกับโต๊ะเนาะ เออ อ่ะ แล้วก็มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้เนาะ แล้วก็แบบนี้หน่อย โอ้ย โอ้ย ทำไมมันทำยากจังเลย อุปกรณ์ของเราก็จะมีตัวช่วยสองอย่างนะคะทุกคน ก็คือจะเป็นไม้บรรทัด อันนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นอันนี้ จริงๆอันเนี้ยเรามีอยู่อีกอันนึง แต่ว่าไม่ได้เอามาใช้เนาะ ไม่รู้หายไปไหน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบที่จิ้มเนาะ แต่ว่าเอามาแบบทำเป็นลวดลาย อุ๊ย ทำไมผมมันเป็นอย่างนี้ โดนลม โอเค โห ช็อกโกแลตของเรา มันคืออะไรกันครับเนี่ย เนี่ย แล้วก็จุบจุบจุบไปทุกคน ท้ายมันมีความแบนๆหน่อย รอบๆโอเค แล้วก็จุ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ได้ละ เป็นโมเดลนะ อันนี้คือตั้งโชว์นะ ไม่ได้ <laughs> ไม่เดี๋ยวเละ ไม่ได้เอาไปทำอะไรที่มันทุเรศนะ ไหนอะซอสของเรา เราใช้ซอสสีอะไรอ่ะเอาสีนี้แล้วกันนะ เป็นบลูเบอร์รี่อืม นวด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  โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ตัวซอสของเราก็นิ่มมากเลยดูดิ ไหนดูดิจับแค่นั้น ยุบแล้วอ่ะดูดิ โคตรนิ่มเลยทุกคนคือเรานวดนานอยู่นะ เออใช่เออกินเวลาไปพอสมควรแล้วทำไม มันเป็นสีฟ้า ไม่รู้เหมือนกันทุกคน บีบก่อนแป๊บ แล้วก็ ทำตัวซอสหน้าของมันเลยนะ หยิบมาแค่นิดเดียวพอเพราะไม่ได้ใช้เยอะ อย่าเละนะโอเค ได้อยู่ เอ้ยอุ้ยติดเล็บ สำหรับใครที่เล่นดินน้ำมันก็อย่าลืมไปล้างมือให้สะอาดนะถ้าเกิดล้างมือแล้วแบบเฮ้ยมันกันน้ำอ่ะก็ถ้าเกิดใครมีสบู่อาบน้ำก็เอามาล้างมือได้นะ อืมเพราะว่าใครก็รู้ๆนะว่าดินน้ำมันมันกันน้ำอืมมันโดนน้ำไม่ได้เลยมันมันกันน้ำ โอเค ชิบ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 อุ้ยดูมีสีสัน ทูโทน มันเหมือนอะไรอ่ะมันมันเหมือนมันเหมือนกล่องอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ โอเคแค่นี้ก็น่าจะได้แหละเป็น ทูโทนโอเค แล้วก็ มีสีชมพูไหมอ่ะมีสีชมพูไหม น้องหมูพิกพิก เฮ้ยมีเออ Among Us ด้วยอ่ะ Among Us มันน่าจะเลิกฮิตไปแล้วเลยนะ <laughs> ทำไมหน้าน้องหมูเป็นอย่างเงี้ย หมูสามตัว ที่เราทำกันกับเพื่อน <laughs> กับมิกกี้ กับใคร น่าจะเป็นตอนไหนอ่ะ จำไม่ได้ อืมน่าจะ ไม่รู้สิ น่าจะตอนปสองแน่ๆเลยปะ ไม่ใช่อีกแล้วมันตอนไหนอ่ะ อ๋อ รวมกับเพื่อนห้องสอง อืม น่าใช่ รวมกับเพื่อนห้องสองมั้ง หรือว่าไม่ได้รวม มั้ง อ๋อ ไม่ได้รวม ลืมลืมลืม พอดีเพื่อนเยอะไปหน่อย ลืมเพื่อน โอเคค่ะทุกคน เค้กของเราก็ต้องมีเทียนใช่ไหม แล้วก็มีเป็นสีชมพูจะทำเป็นเทียนนะ แล้วก็สีเหลือง โอ้โห สีเหลืองมันไปเอาประกอบกับหัวนกหมดแล้วอะ ทำไงอะ <laughs> เอาออกมาได้ไหม ไม่ออกมาได้นิดนึง เว้ย ผสมสีแดงมาด้วย คือสีเหลืองของเราเข้าใจว่ามันก็มีอยู่นิดเดียว แล้วก็เอามาคลุมกับสีแดงแบบเนี้ย มันก็เลยติดกันไปเลยอะ ตายตายตาย ไม่เป็นไร มีนิดเดียวก็ได้แล้ว เพราะว่า เออ สีนี้ของ เอ้ย ว่าไปสีแดงมันมาผสมกับสีเหลือง มันก็มีความเป็นเทียนมากขึ้น แบบเป็น เป็นไฟอะ ที่มันจุด ที่มันจุดไฟอะ เออ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อน แล้วก็จะกลับมาเจอกันอีกทีเนาะ ไปกัน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ตัวเค้กมาเป็นที่เรียบร้อยละ เห็นไหม ก็จะมีแบบมีความย้อยนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำกล่องหรือว่าอะไรให้มันเหมือนจริงมากกว่านี้ อ่า เดี๋ยว ฮะ กล่องมันจะมีทางเป็นได้ยังไงเรา ก็ต้องมีฐานของมันใช่ไหม ที่ฐานเป็นสี่เหลี่ยมๆ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันให้เสร็จสมบูรณ์กันเลย โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้เทียนอะไรก็มาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาปักเทียนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเจาะรูด้วยอันนี้เลย ชึบ เรามีสามแท่งนะ แล้วก็ทำรูไปเลยสามแท่ง มันจะพอไหมเนี่ย หัวตั้งอ้วน อืม เอารูใหญ่ๆกว่านี้ก็ได้ อุ้ย ใหญ่เกิน ใหญ่เกินก็ไม่ได้ ก็เพื่อให้มันนะคะทุกคนสามารถปักได้นะ แล้วก็รูใหญ่ๆก็ดีเนาะ จะได้ปักได้ถนัดถนัด อุ้ย <laughs> ไม่อย่าเละ ไม่ เอ้ย ปักไปก่อน ปักเทียนไป อีกอันนึงอยู่นะ โอ้ยมัน มัน มัน มันแหว่ง อย่าแหว่งสิ ซอส โอ้ย จะพังก่อนไหมเนี่ย ลืมไปว่ามีอันนี้ก็ใช้อันนี้ก็ได้ ท็อปปิ้งไม่ต้องมองต้องมีแล้วอะ เหนื่อยมาก อุ้ย ท็อปปิ้งมีหน่อยก็ได้เออนิดๆ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทำเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ผมน่ารำคาญมาก นี่นะ หน้าตาเค้กของเราเห็นไหมมีป้ายด้วยเห็นไหมป้ายสีม่วงๆตรงนี้แล้วก็จะมีคำเขียนสีชมพูเหมือนเทียนเลย เฮ้ยทำไมเทียนมันเบี้ยวอะ แล้วก็จะมีพวกท็อปปิ้งสามสีนะ อืมอืม ลืมใส่สีม่วงไม่เป็นไรหรอก เค้กช็อกโกแลตของเรายังไม่เสร็จเพียงเท่านี้ ยังไม่มีถาดโอเคเดี๋ยวไปทำถาดกัน ค่ะทุกคนอุปกรณ์ทำถาดของเราก็จะเป็นเจ้าดิน เออดินน้ำมันตัวนี้เลยนะนี่จะเป็นสีเทาๆนะ คือสีดำผสมกับสีขาวนั่นแหละป่ะเดี๋ยวไปทำถาดกันเลยทุกคนเกิดเรื่องแล้วดินแค่นี้มันทำไม่ได้ ต้องเอาดินสีอื่นนะอยากได้สีนี้อืมสีขาวก็หมดแล้ว ไม่เป็นไรเอาสีอื่นก็ได้นะอืม โอเคทุกคนเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะใช้ดินตัวไหนดีเราก็จะใช้ดินเป็นตัวสีนี้เลยนะ ก็จะเป็นสีมิ้นท์เข้มๆนะ นี่อาจจะมีสีอื่นปะปนมาด้วยก็นิดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็หายไปเนาะ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำถาดเค้กกันเลย โอเคค่ะทุกคนเค้กของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเหมือนเค้กวันเกิดใครเลยอะ <laughs> เดี๋ยวไปทำลวดลายให้มันสวยกว่านี้ก่อน โอเคทุกคนเราก็ได้ไปทำลวดลายมาแล้วนะนี่ โอเคก็เป็นเค้กที่ดูดีนะแล้วก็เหมาะกับนกตัวนี้ด้วยนี่ ก็สำหรับใครที่อยากให้เรามาทำอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการเพื่อเป็นการดูคลิปสนุกสนุก ไม่พลาดจากเรานะก็อย่าลืมกดติดตามด้วยกันกดกระดิ่งด้วยนะโอเควันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วกันนะอุ้ย เค้กเราล้ม โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วแค่นี้แล้วกันนะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว